เต้คะ
ว่าทุกผม
น้องถามว่าคอร์สรวบรัด1 2 3พี่เป็นไงบ้างอะคะ
โอเคครับไอ้เหี้ยคอร์สรวบรัดม1 2 3ของกูอ่ะใช้คำว่าคอร์สรวบรัดมต้นคือมันเหมาะสำหรับคนที่มีอาการขี้เยสว่าผมจะสอบเข้าม.4 แต่ผมไม่มีคุยอะไรในหัวเลยหรือมึงเป็นคนที่อยู่มต้นและอยากเก็บเนื้อหาครบหมดเลยคือคอร์สเหี้ยเนี่ยเหมาะกับมึงมันเป็นการเรียนเนื้อหาไล่ไปเลยตั้งแต่ม1 2 3ทุกบทที่สำคัญที่จำเป็นที่ใช้ในการสอบเข้าม.4 แบบครบครบเลยแล้วก็ถามว่ามีแบบพวกแบบฝึกหัดหรือที่อะไรให้ฝึกทำท้ายเล่มไหมมีแต่อันนี้ที่ใส่ไว้ท้ายเล่มอ่ะคือกูอาจจะไม่ได้ใส่เป็นแบบว่าสอบเข้าม.4 อะไรยากๆไว้ให้อย่างนั้นเพราะว่านั้นอ่ะเอาไปเป็นคอร์สสอบเข้าม.4 ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ทดสอบความรู้มึงว่าไอ้เหี้ยมึงรู้จริงหรือเปล่ามีทั้งข้อกาข้อเขียนอะไรเงี้ยให้มึงลองทำดูซึ่งราคาคอร์สเหี้ยเนี่ยกูจัดไว้ที่ราคา 3,500 บาทมีทั้งหมดประมาณอยู่20 บทถ้าหารออกมามันตกประมาณบทละ100 กว่าบาทคุ้มๆเลยถ้ามึงสนใจ จิ้มลิงก์ไลน์แอดแมทพี่เตเต้มาสอบถามราคาได้แล้วถ้ามึงอยากรู้ว่าเวลาเรียนมันเป็นยังไงก็สมมติว่ามึงสมัครเรียนมาตอนนี้มันเป็นแบบวิดีโอถูกป่ะไอ้เหี้ยก็กูก็จะส่งมึงเข้าไปในกลุ่มสมมติว่ามึงเข้ามาในกลุ่มไอ้เหี้ยนี่แล้วก็เข้ามาดูในวิดีโอแต่สมมติกูกดไปที่คำว่าสื่อวิดีโอ นะเลือกอัลบั้มแล้วมึงก็ดูเลยว่ามึงอยากดูเล่มกูแบ่งเป็น3เล่มเลยม1ม2ม3มึงจะดูเล่มเหี้ยอะไรล่ะดูม1ม2ม3อ่ะสมมติกูกดม2เข้าไปดูนะมีคลิปให้พร้อมถ้าลิงก์ตรงนี้ภาพดูแล้วรู้สึกกอไม่ชัดหรือมี lag ที่อะไรก็ตามอ่ะกูมีลิงก์ช่องทางสำรอง YouTube ให้เผื่อมึงสนใจ โอเคป่ะ ทีนี้ ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่แล้วเอกสารเอาจากตรงไหนเอกสารก็ใส่เป็นลิงก์ Google Drive อยู่ในโพสต์ของกลุ่มไอ้เหี้ยเนี่ยแหละแต่ทีนี้หน้าตาเอกสารมันเป็นยังไงใช่ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดให้ดูตัวอย่างไอ้ควายมันเข้ามาดูตรงนี้ม1 5 6 8ก็ใส่ไว้อันนี้สมมติว่าเป็นไฟล์เฉลยมีทั้งลายมือสอนที่เขียนไว้ต่างๆมากมายสมมติว่าบทที่นี่คือจำนวนเต็มนะ เป็นเอกสาร PDF มึงสามารถเอาไปปริ้นใช้เรียนได้เลยตามแต่มึงชอบ
อ้าวพี่แล้วถ้าเรียนไม่เข้าใจทำไงอะพี่เต้
โอ้ยควายง่ายมากครับสุดท้ายนี้กูลืมพูดอย่างหนึ่งถ้ามึงเรียนไม่เข้าใจช่องทาง LINE แอดที่มึงถามเข้ามามึงก็ถามโจทย์ที่มึงสงสัยในเล่มได้เลยกูเป็นคนที่เข้าไปตอบใน LINE แอดนั่นเองขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับ